จะถามว่า ถ้าฟางเปื่อยยุ่ยอย่างนี้ พร้อมทำนาได้เนี่ยถ้าเป็นคะแนนโดสล็อกย่อยไว้ นาเตี้ยคิดว่าร้อยคะแนนให้เท่าไหร่คะแนน
ผมให้เต็มร้อยเลยครับ
อย่างนี้เต็มร้อยนะ
ครับเต็มร้อยครับ
สุดยอดนะ
สุดยอดเลยครับ
ดินละครับดิน
ดินดีขึ้นครับเต็มร้อย
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ลุงอ้วนมาอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ มาติดตามนาแปลงนี้ครับเพราะว่าแปลงนี้ได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ที่โด่งดังที่สุดเวลานี้ครับในเรื่องของเคลือบเม็ดข้าวดีนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของดรสยามรัฐพันภูมิคือ โดสล็อคนะครับ โดสล็อคมาเคลือบเม็ดข้าวดีดนะครับแล้วก็ย่อยฟางดีมากเลยครับจะสอบถามพี่น้องชาวนาที่ใช้แปลงนี้ว่าผลจากการใช้เป็นอย่างไรบ้างและหมักไปกี่วันแล้วอย่างไรติดตามลุงอ้วนมานะครับ นะสวัสดีครับ
ครับครับ
<coughs> นาชื่ออะไรครับผม
วิชานุเตี้ยครับ
นาเตี้ยอยู่ที่บางเลนนะ
ครับ
เออนะแปลงนี้ลุงอ้วนเกริ่นไว้ว่าได้ใช้โดสล็อกมามามาเคลือบเม็ดข้าวดีดไว้แล้วก็ย่อยฟางด้วย นะครับอยากสอบถามนะว่าหมักไว้กี่วันแล้วเนี่ย
ตอนนี้ แปดวันแล้วครับ
แปดวันเนาะ
ครับ
เห็นขึ้นน้ำดีมากเลยน้ำชังเลยน้ำเต็มเลยนะฝนตกใส่ด้วย
น้ำ น้ำเยอะเลยครับ
น้ำเยอะฝนตกใส่นะครับ
ครับ
แล้วก็หลักการนะใช้ยังไงลองเล่าให้ฟังดิ
ผมใช้
เกี่ยวข้าวแล้วยังไงวิทน้ำใส่
วิทน้ำใส่แล้วก็ฉีดยา ฉีดยา
ฉีดตัวหมักเนี่ยนะ
ใช่ครับตัวหมักตัวนี้ครับ
อ่าถือหน่อย โดสล็อคเนี่ยนะ
ครับหนึ่งขวด
หนึ่งขวดนะ
ได้ยี่สิบไร่ครับ
โอ้แปลงนี้กี่ไร่อ่ะอันเนี้ย
อันนี้สิบห้าครับ
สิบห้าก็เอาแต่แปลว่า ลดลงมาเหลือสิบห้าไร่
ใช่ครับ
หมักไปกี่วันละ
แปดวันแล้วครับ
ฉีดหมักแล้วก็ตีปั่นยังไงเล่าให้ฟัง
ก็เอารถมาตี ปั่นให้จมน้ำให้หมดเลยครับมันก็ย่อยสลายไปครับ
ดีครับไอตอนที่เอารถมาตีประมาณกี่วันฉีดก่อนหรือตีก่อน
ฉีดฉีดก่อนครับของผมฉีดก่อน
ฉีดก่อนฉีดใส่นาก่อนนะ
ใช่ครับ
ฉีดหมักก่อนแล้วกี่วันมาตี
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันนะ
ครับ
โอเคขณะนี้ได้กี่วันแล้วที่เรายืนกันอยู่เนี่ย
ที่ยืนอยู่ตั้งแต่วันที่ฉีดรถตีดินก็ได้สิบสองวันครับ
สิบสองวันแล้วนะตอนนี้เอาละเอาว่าขวดมาให้รู้ว่า
ครับ
ดูที่ฟางเป็นยังไงบ้างอยากพิสูจน์หมักไปที่สิบกว่าวัน เอาฟางลึกๆเลยฟางลึกๆเลย อยู่ที่เลนนั่นแหละ ดูที่เอาฟางมาดูดิ ฉีกสิ
ย่อยครับ
อ่ะ ลุงอ้วนไม่ถามนะนาเตี้ยบอกเองนาเตี้ยบอกเองว่าฟางเป็นไง
ครับ ยุ่ยหมดเลยครับ
เอาละสิบสองวัน
ครับ
คำถามถ้าฟางอย่างเงี้ยทำนาได้ไหมนาเตี้ย
ทำได้แล้วครับ
ย่อยแล้ว
ย่อยแล้วครับ
ย่อยแล้วนะ
ครับ
ชัวร์นะ ไม่ไม่เมาต่อสั่งกัน
แน่นอนครับ ครับ
ดินเป็นยังไงดิน
ดินดีขึ้นมาครับ
ควักมาดู
ดูครับ
โอ้โหเดี๋ยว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 
ดินแดงปีเลยครับ
อือโอ้โห
ดินดีจริงๆครับ
ดินดินเละเทะเลยนะ
ครับ
ดินเละเลยดินเละเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปหน่อย อ่าไม่เป็นไร สภาพดินอย่างนี้อ่ะเอาลุงอ้วนย้อนอีกนิดนึงเรื่องฟางอ่ะฟางอีกเที่ยวหนึ่งนะเตี้ยฟางอีกเที่ยวหนึ่ง
ครับ
แล้วเรื่องข้าวดีดมันต้องเคลือบเม็ดแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าโดสล็อกตัวนี้อ่ะนะเตี้ยถือ โดสล็อคตัวนี้ผ่านไหม
ผ่านครับ
ให้คะแนนเท่าไหร่
เต็มร้อยครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับจากลุงอ้วนครับ